ไม่ให้ไทยคงมี สลา ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้
คนที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นคนบ้านเดียวกัน บ้านเดียวกัน ใครรู้จักคุณธนาบ้างยกมืออ่า อะไรครับ ตอบให้ว่าชื่นใจหน่อยนะ เรา สิ่งแวดล้อมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมไปรับรางวัลครับข้อสี่ ประหยัดออมนิยมไทยรับรางวัลครับ เดี๋ยวเชิญ ท่านที่มามาร่วมก็อาจจะ เป็นควาย หมดเวลาต้องตอบเร็วนะ เอจ้า ผู้ไปหน่อยครับ อ๋อไม่มีใครถือ อ่าสัญญากันนะเด็ด
วิถีพุทธ ซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีโรงของของรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยตรงนี้นะคะ รางวัลที่สองค่ะ
กรรมการ สถานศึกษานะครับท่านก็อาจจะดูแลที่นี่ แต่พองานครับ
อย่าลืมโรงเรียนหน้าด้วยนะพี่
ก็คุยกับท่านศึกษาก็เลยใช้ใช้วันศุกร์นะครับวันศุกร์แต่ใช้ไม่ครบทุกคนเพราะมันก็จะต้องมีหลักเกณฑ์ต่างๆแต่ก็จะบอกว่าทำไมมันมันแล้วถ้าคุณครู เอ่อไม่มีกำลังใจแล้วเนี่ย มันเด็กๆ